สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูการคำนวณข้างบนนะครับตั้งแต่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นมาเราใช้ 110 หน่วยงวดนี้ตั้งไปก่อน 990 เนาะ ต่อไปเราบวกแบบร้อยมาลัย เอา 9 บวก 9 92 ก็เป็น 18 ใช้ 8 ตัวเดียว ต่อไปก็ใช้หลัก 10 บวกหลักหน่วย 9 บวก 0 ได้ 9 นำ 9 มาบวกกับ 8 ตัวนี้นะ บวกกัน 9 บวก 8 ได้ 17 17 เราก็ใช้ 7 ตัวเดียวเนาะ ตัวต่อไปใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย 9 บวก 0 ได้ 9 9 เดินหน้าอีก 1 ก็คือ 0 แค่นี้เราคำนวณเสร็จแล้ว งวดต่อไปเลขที่จะมามีอยู่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ใน 3 ตัวนี้งวดต่อไปจะมาไหมมาดูครับ งวดต่อไปคือวันที่ 1 ธันวา เลขที่มาได้แก่เลข 097 เนาะ 097 1 ธันวาคม 097 เข้า 3 ตัวเลย อ้าวเราก็ใช้ 097 คำนวณต่อ 097 มาตั้งคำนวณต่อไป หลักร้อยบวกหลัก 10 9 0 บวก 9 ได้ 9 ต่อไปเราใช้หลัก 10 บวกหลักหน่วย 9 บวก 7 9 7 บวก 7 เป็น 16 ใช้ 6 ตัวเดียวเนาะ นำ 6 ตัวนี้นะมาบวกต่อตรงนี้ นำ 6 มาบวกนี้ 9 บวก 6 ได้ 5 ต่อไป หลักต่อไปเราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย 0 บวก 7 ได้ 7 เดินหน้าอีก 1 คือ 8 งวดต่อมาเลขที่จะมาได้แก่ 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้นะ ใน 5 มี 5 มี 7 มี 8 งวดต่อมาเลขที่ออก 757 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม เลขที่ออกคือ 757 ถูกเนาะ อยู่ในชุดนี้ ต่อไปเราก็คำนวณต่อได้เลย เราใช้ ตัว 757 มาตั้ง ตัว7 5 7มาตั้งบวกร้อยมาเลยเหมือนเดิม7บวก5เป็น13ใช้3ตัวเดียวไม่ใช่เป็น12ใช้2ตัวเดียว ต่อไป5หลักนี้นะ5บวก7ก็เป็น12ใช้2ตัวเดียวนำ2มันต่อบวกตัวนี้2บวก2เป็น4ตัวต่อไป7บวก7เป็น14ใช้4ตัวเดียวเดินหน้า1คือ5งวดต่อมาเลขที่จะออกอยู่ในชุดนี้ครับ ดูนะครับ ชุดนี้ที่จะออกงวดต่อมาเลขที่ออกคือ ดูครับ ถูก3ตัว5 4 4 5 4 4 5 4 4คืองวดประจำวันที่30 ธันวาคม ต่อไปเราก็ใช้ชุดเดิม คือ5 4 4นะ นำ5 4 4มาตั้ง ใช้หลักร้อยคือ5บวกหลัก10เป็น5บวก4เป็น9ใช้หลักหน่วยกับหลัก10บวกกัน4บวก4เป็น8นำ8มาบวกกับ9 9บวก8ได้7หลักต่อไปใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย5บวก4เป็น9เดินหน้าอีก1คือ0งวดที่แล้วนะงวดต่อมาเลขที่จะมามีอยู่แค่นี้นะครับ งวดต่อมาเลขที่จะมาได้แก่เลข17 มกราที่ผ่านมา เลขที่ออก นะ17 มกราคม เลขที่ออกคือ979 979เข้า3ตัวเนาะ จะอยู่ในชุดนี้นะครับถูก มาดูงวดหน้ากันนะครับงวดหน้าที่จะถึง งวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ที่จะถึง ดู เราก็ใช้ 9 7 9 มาตั้งคำนวณต่อได้เลย 9 บวก 7 เป็น 16 ก็ใช้ 6 ตัวเดียว นะ ต่อไป 7 บวก 9 ได้ 16 7 บวก 9 ได้ 16 ใช้ 6 ตัวเดียวนำ 6 มาบวกต่อตรงนี้ได้เลยใน 6 6 บวก 6 เป็น 12 12 ก็ใช้ 2 ตัวเดียวหลักต่อไป 9 บวก 9 เป็น 18 ก็คือ ใช้ 8 ตัวเดียวก็ 8 เดินหน้า 1 ก็คือ 9 งวดที่จะถึงนะครับงวดที่จะถึงนี้ มีอยู่ 3 ตัวนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภา 67 น่าจะ เป็น 9 2 8 มีอยู่ชุดนี้นะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งก็ได้ครับมี 6 อยู่แล้ว6 2 8 มีอยู่ 2 ชุด ท่านที่เข้ามาชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะท่านชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเลขชุดนี้ นะคำนวณมาใหม่ๆเข้ามานะหลายงวดแล้ว นี่งวดที่ 1เข้า 3 ตัว097 1 ธันวา097ปลาย16 ธันวา ก็เข้า757ต่อไป30 ธันวา544ต่อไปก็17 มกรา เข้า979มี9นี่นะ3ตัวเข้า งวดหน้าที่จะถึง1 กุมภานะ ตามนี้ครับ ท่านสลับเอาได้นะแล้วแต่นะไม่ได้กำหนดหลักครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านขอทุกท่านโชคดีที่เข้ามาชมวันนี้ทุกท่านนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ